เอาโอเคพี่น้องเอ้ยผู้ สาวใบหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำก็เป็นบาดนี้ อู้จักไปเอาไผ่มาก่อพื้นก่อไผ่หนึ่งเข้าหนึ่งน้ำสู่ลูกสู่ผัวกิน มื้อเช้านี่ไปเอามาพุ่งนี่ใช้มาสู่บ่เทิดกินฮะ ไปขอได้ไผ
คอยมาบอก
เอ้ย
คอยไปเอาน้ำแม่พี่ปา
ไปขอมาตำสู่อ้ายกินแหน่ อ้ายพี่น้องเอ้ย หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเออ
หนึ่งเขาหนึ่งนะ
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออเออผีสาง
เราหนึ่งเป็นแบบใดนี่เด้ เราก็ฮู้จักหนึ่งอยู่เนาะ ฮู้จักหนึ่งเข่าหนึ่งเข่าก็เป็นฮู้จักจุ่มพื้นจุ่มไฟ
เอ้
แต่บัด
ยบักควง
เว้ากับอันนั้นโพดนะนะ โอ้
เปิดเอา
หนึ่งเข่าสู่ผัวกินพุ่น มาจอกันจะหน่อยบัดตั้งกล้องไว้บัดคือเมื่อวานนี้ ปืดก้นใส่กล้อง
ไอ้เทิดแล้วกติบ่ได้แห้งได้ละตีไฟตีป๊อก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  เราบ่ได้เริ่มแรงดอกพอแพ้เอ้ยเจ้าจะไปนั่นดอกไอ้เทิดยังแพงได้ใบกว่าเจ้าอีก
ข่อยแมนไอ้เธอแล้วแพงกว่าข่อย ไอ้เธอยังแพงสบายแหละเมียเราเรายังแพงแฮงแล้วเบาลิ แต่ข่อยหักบ่ฮู้จักสิ ช่วยเราในใดซื่อๆให้ดีให้เศร้าหั้นใด
บ่เนี่ย
ข่อยก็เป็นห่วง
บ่อยากฮู้อยากฮู้ว่าเราสิพื้อยากให้เรายืมผัวบ่
คือการเป็นห่วง แม่น
ให้เราหาทิปบ่ผัวเฮาอ้อยเราได้ฮะทวิตนะ
ผู้ใด
ไอ้ไว้ลองกว่า
โอ้ข่อยย่าแล้ว ข่อยบ่ให้แล้ว น้อยข่อยก็บ่ให้บัดนี้นะ
ให้อ่ะ
ให้แล้วเธอสิ
ข่อยเล็ดขาดแล้ว
เธอสิหาพันนะให้โลดเรากินขนมเห็น
เออซำนี้ได้อยู่ซำนี้ถ้าฮอดสิบแล้วข่อยบ่ให้
ได้บ่จำไว้ไว้นี่
บ่สี่ห้าพันน่ะข่อยให้ได้อยู่
เอ อเราได้จำไว้ไว้ก็ได้ได้แล้วเงินสี่พันเนาะ
อ่า
ว้าได้ส่งจะรีดทีแชมพูอีกไอ้เทิดบ่อันเลือกให้นะ เดี๋ยวไผ
อ่า
แฟ นสีชมพู เขาบ่สนใจ จะทักมาเป็นแซดสีฟ้า
สิเอาหยังแล้วกินกับข้าวมื้อนี้น่ะฮะ
ก็ได้เด้อ
สบาย
บ่แม่นว่าน้องว่า แค่อยากสิเว้ากับเธอ ให้ตอบแซบน้องอยู่เด้อผู้ว่า ลำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทักเจ้าอีก ผู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่ฮักแล้วล่ะ งุดหงิดก็บอกกันด้วยคนถวยก็บอกกันนะ สี่บ่ทักไปหา มันเจ้าบ่อยากเว้าน้ำโอ้
บ่เธอไปจากเตะปากบาดเห็นห้องเพลง โอ้ยม่วนเด้เธอเด้อเราห้องนะ
พอดีโดยไหวกันม่วน
ไปสิคืออีกึกนะห้องเพลงมาเข้าเรื่องอื้ออื้อ
<laughs> โอ้ย
อื้อ
ผู้ใดที่ห้องเพลงเป็นคนกึก
อื้อ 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 มันลื่นแล้วนะ
คนกึกล้มโทรศัพท์
สิเกินสิเกินเบสมัน
ซ้ำยะพอได้อีเพิ่นว่านะ
แม่นบ่บ่ลิ
แม่นเอา เอาคนกึกล้มโทรศัพท์ไป โอ้ยเว่ากับเพิ่นได้นี่มันเว้าเป็นคำพยาของผู้เฒ่าเพิ่น
ไอมันลองซองแซงยังแต่ไอได้เศร้าไอรถคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรงอยากว่าเป็นจังใด
อันเด้
อยากกินแต่หน่อไม้
ในที่สุดไอ้เธอก็มาฟังทุกคน
เอาไปต้มมังหมูหาส้มหาแซ่บอยากจะสวนเจ้าไปลงทงลงพา
เพลงน้อง ที่
จะไปละหน้ากำแพง อย่าลืมเด้อกัดตาเสียมน้อยไปคนไปแทงปลาน้องแดงไอจะเกิดเคยดูแลงัดทางงัดทางงัดทางงัด
เดือดกี่ได้
เดือดอีกแล้ว
อ้าวพี่แต่ว่า
นี่
เนาะ
นี่
แม่น
นี่คอยสิบ้องนี่อีกมันนี่นะ
จะได้ ไอ้
จะบ้องหูคอยสิ
จังหวะได้ได
นี่นี่กว่าที่เราจะฟังเลย
บ้องนี่ มันต้องสืบ
ให้เราอะ
ด้วย
ที่เราจะฟังเลยไหม คอยถ่ายคลิปนี้แล้วแล้วไปถ่ายที่เอาเราเอาไปกินเขาเนาะ
บ่วัดบ่มาเนาะ
มาจังเรายังสิกิโนอยู่เลย
ยังอยู่บ่จ้อยปะ
นี่มาเขาคอยใคร
เด้อประกาศนั้นเด้อ
เอาปะ
อ่า
ไปถ่ายคลิปนึงแล้วจะไปถ่ายที่เอาเนาะ
เอาปะ
เจ้าจะกินที่เซ็
ๆสี่
เออพอดี
พอดีจะพร้อมกัน
พอดีไป
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็ดแซงนะ
อ้าวกูเห็ดผู้เดียวกู
สบายปวดเข่าเจ้าไพ่บ่ลุกเลยนี่น่ะ
เนี่ย อย่ามัน
ลงมาซุ่มได้ไหม
อย่ามัน
มันสิชุกซะบ่น่ะ
อย่ามัน
เอ้ยปวดเข่าไพ่บ่ลุกเบิดอันนั้น มันก็บ่สุกแล้ว
กะย้อนว่าหากเจ้าเฮง อยากแสดงเจ้าไป แต่ไอพาไปหาหน่อไม้ก็พ่อได้ไกลได้แยง เจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หักไกลบ่มีทางได้บ่มีทางไปไปหาหน่อไม้กับอายบ่ เด้อคำแพง
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
งัดทางงัดทางงัดทางงัด มึงจะเสือก ระดับนักร้องเต้นนี่แหละเต้นเก่งนะตอนบุญบ้านกระเป๋าเซ่นะบุญบุญ ผู้กูขึ้นไปเต้นอยู่เทิงโต๊ะผัวเอ้ยกูเฮ็ดนะผัวกูเบิ่งยากมาคืนผักนะเออระดับเต้นเท่านั้นพอปูนี่แหละนักเลงรุ่นหนึ่งเลยนี่เฮ้ยกูอยู่ในบักเทิดกูบ่เคยเต้นให้บักเทิดเบิ่ง ทุย
อืม
ไม่ใช่เฮ้ยอย่าสูบดิ
ลงมาแล้ว
ฮะ
ลงมาแล้ว
เฮ้ย
ยัง
อย่าสูบเอาดิ
เด้บทเขาได้
นักเลงรุ่นหนึ่งคนตีนไปจะหน่อย
เป็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมีข้าวเป่าไผ่ ก็ยังได้อยู่ดอกซ้ำนี้นะ
ไอ้น้องว่าอยากกิน เอากำลังเครื่องกับผมมาเขามาคลิกกันอะไร
เราต้องได้ปรึกษากันหลายๆด้าน
ไม่ยากคอยกับ
แม่นอยู่ว่าเราว่าเอาไปฝากมันต้องหลายๆด้านอำนาจการปกครอง
กับบักเสียองค์ค่ะ กับผมมาเฮ้ย
บ่แม่นที่ธรรมดา อันนี้เอ้ยใบเราเริ่มสิเอาโซ่เฮ็ดตั้งแล้วได้ฮะ เนาะบ่ต้องแพทย์
แม่น
เราฉลาดได้เนาะ
ต่างงามเด้ต่างคำ
เอ้ยใบ
กินอีช้างสบาย
กินข้าวและยัง
กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย
น้ออาย
คิดฮอดหลายหลาย
หัวใจจึงโทรมาถาม เจ้าร้อง
ย่างหิวกระเป๋า ขึ้นนั่งแท็กซี่นี่เตอ น้ำตาไหลเอ่ยผิดหวังบ่สมบ้านเฮา
ผู้บ่าวฟังค
ผู้บ่าวบางคงสะเห็นน้องลมอายจ้าโอ้ยอีนาด้านเลยนะนอกใจผัว
ง บ่นอกใจดอก เอ้าเจ้าคิดเห็นอะไรกับคนนอกใจผัว
คอยนะ
นั่งลงนั่งลงแล้วเล่าช่วยให้ฟังดูมีความ
อีหน้ากระจอกเฮ้ยนอกใจผัวมีแต่คอยนี่ไม่เคยนอกใจผัวเลย
เป็นคนชั่วบ่ใครนอกใจผัว
อืมเป็นคนโง่
โดยหรือว่า
ด้วย
อย่าเฮ็ด
คอยที่ตั้มมาหุ่ง
ตำยังก็เรียกกระโดดแท้นั่นเป็นนัวเนี่ยมันสิเบิดแล้ว
อันได้น่ะอย่างอยู่
โอ้ย มึงสิกินได้บ่
เป็นยัง ใส่ลายกับแซบลาย
เยอะ
สวยหลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
เยอะ จะว่าเฮียบอดบอกมานะจะวิวจะยังแค่ เนาะ
อืม
จะว่าก็ นี่เป็นยังไงไปที่สองร้อย เก้าบ่ได้ห้องได้
อืม
อืม
พอได้เล่มอยู่ของเรา นี่ไปแล้วไปหาท่านหมอไปดิ
อืม
อืม
พริกผงใส่ตาบ่
โอ้ยแสบซ้ำนี่บ่แสบดอก
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่แสบบ่แสบตาข่อยพี่
คอนนี่น่ะไผเจ้านี่น่ะเจ้าบ่ลงมาสุ่ม
นางมาพริกเข้าตาข่อย โอ้ยขันเคยตำอีกครั้งนี่ ฮะ
อย่าอย่า
ขันเคยตำอีกครั้งนี่นี่ จังสิเป็นยังแหละข่อยบ่ได้แกล้งบ้าหักข่อยตำมือทั้งสองนะ
แม่นบ่
นะโอเคนะ
โดย โดยเดียว
ตำนะ
แล้วแต่เจ้ากันเจ้าบ่ยันแสบ
<laughs> ค่อยแสบยัง
แซ่บตา
แสบจิ้ม
แสบจิ้มเอ้ยยะแสบจิ้ม
เออ
แสบตาเด้ มันเป็ดถึกตา
บ่แสบ
เหมือนว่า
แม่น
หมอหมักเพชรนี่ ลำบากอะไรหมักเพชรนี่เนาะ
ลำบากแนวใดคือว่ากินอยู่
แซ่บฮ้อนเลย คันเจ้าท่าแข้งท่าขาเนี่ยอู้ดิ
ผู้ใดสิทา
มันมีในคลิปคนไทยพอแพทย์
มันใส่กับข้าวกิน
เอามาท่าฮอดรากฮอดยัง
อาบบ่
เอ้อโอ้ย
เฮ็ดนำบ่ได้ข้อย
นึกเงินว่าเขามีความสามารถพิเศษโอ้ก็จะเห็นเลย
เฮ็ดนำบ่ได้เฮ็ดนำบ่ได้
น่าจะเป็นแบบว่า
คนมันเก่งกันบ่คือกันเดะเก่งไปแต่
มีคนกินหลายพร้อมคนไทยนะ
บางคนก็เก่งหลายๆล้าน
เคยเห็นว่าคนกินหลาย
เห็นไอ้โก้
โอ้พระแดกบ่
แม่นเรากินหลาย
อืม เรื่องบุกุ้มดอกกันมาเฮือนเฮาสำนั้นนะ
เลี้ยงกุ้มแต่ข้าวเด้อข้อยไอ้โก้
สิกินทำได้ดิ
ลาบงัวนี่สิหมดหลายโลอยู่
คนไทยเขากินเขาไม่อยากกินข้าวเหนียวเนาะคนไทยเขามากินข้าวเจ้าเนาะ
แม่น
เขาอยู่เมืองไทยนะคนขี้เดียดเขาไม่ได้อยากกินข้าวต้มเขาเอิ้นว่าข้าวต้มข้าวต้มคนลาวนะข้าวต้มคือว่าห่อเอาคนไทยนะข้าวต้มข้าวเจ้านะ
เขา ข้าวต้มข้าวต้มข้าวเด
เขาเรียกว่าข้าวต้ม้ไง
มีคือกันแล้วบ้านเฮา
และและคนไทยอยู่เมืองไทยนะมีแต่กล้องวงจรปิดนะซื้อเครื่องนะเก็บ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 แล้วจ่ายเงินในประตูมองเดียว
เอาโจกโจกโจก ตามตามตามมาหุงน่ะ
นี่แหละภูเขามาเลย อืม
เออ
อย่าสุกคิด
บ่ให้คิดบ่
ว่ากูนะมาไปรอบคอบ
บ่ให้คิดเดี๋ยวมันจ่อยบ่
เอออยู่เมืองไทยนะอยู่เมืองใดว่าจังหวัดใดว่าเขาลืมเลยมองเขาไปแล้วเขาเก็บเอาเขาไปเก็บเอาไม่มีคนเผาเลยมีแต่เก็บเอามีแต่กล้องวงจรปิดนะเก็บเอาเก็บเอาเขาเขียนไว้ราคาอยู่หัน
เคย เคยไปไทยบ่เจ้าก็ได้
เคยไป แต่เขาออกไปจ่ายเงินในประตู
เออ ในเซเว่นน่ะบ่
แม่
โอ้
เซเว่นบิ๊กบิ๊กซีเมืองทองหนึ่งนะ
เออบ่มีค้นเผาแล้วว่ะพี่น้อง
เฮ ย
พออยู่เซเว่นอยู่โลตัสน่ะนะ เก็บแล้วไปจ่ายเงินเราอ่ะ
น้องยันรีบนีบก็อยู่หันแหละ เอ้ยเอ้ยถ้าน้องในตี ถ้าเห็ดหยัง น้องยานรีบนีบขามันบนีบดอกนางลาแต่มันสีนีบมองใดมันสีนีบมองอื่น <laughs>
<laughs>
คอยไปกับพวกคอยตัวนั้นดอกนะ
เพลงอันนั้นเด้น่ะเอื้อยกับอิหยังเอื้อยดอกอ้อบ่กะตองทุ่มเงิน
ก็ได้ไป และพวกคอยนั้นรับผู้นั้นอันได้เงินหมื่นหนึ่งได้เงินทำเงินเดือนหมื่นหนึ่งแล้วไปหากะลีเฮ้ยเขาให้ทุกอย่างอนามัยเราผู้
หยัง เว้าไปทั่ว
<laughs> พวกกคอยนะกะลีแหละ
แม่นบ่
มันว่าไม่ได้เซิงซ้ำกะลีนะกะลีคนไทยนะสลาดไม่ได้เซิงซ้ำก็ให้ทุกอย่างอนามัยละล่ะพวกคอยบักอาเทากับบักอาแกบมันโตคนเดียวกันแหละ
จักหอดมอด
เอ้ อจากหมด
จักหอดกระดี่กระเดิด
จากมาหุงตำบัดนี้
กะหรี่ไม่ใส่อบบ่
พู้นตำบักหุ่งป๊อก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 
ถามมันนั้นดู ถามไม่ใบดู หิวแห้งพ่อถามมาดู
อุ้ย พี่ไอ้คอยพี่ไอ้คอยมากๆนะก็เห็นอีกะลีไปเมืองไทยไปเมืองไทยน่ะแล้วว่า
สบาย มื้อเช้านี้ยังบ่ได้กินข้าวบ่สบาย
ก็แพ้เอ้ยกินแล้วกับไม่ได้เตียงแล้ว
ออกมาแต่ประตูแล้วก็ไล่สั่งกำลังสั่ง ใส่กระดุมเสื้อตาล็อกแรกล็อกแรกเลย
เที่ยงแล้วบ่ลิ ว่าดอก
พี่ไอ้เคยว่า
เอาไปหาเจ๊นแล้วก็ออกเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ตาล็อกแรกล็อกแรกใส่ไอ้ใส่พี่ไอ้คอยเราเราไม่สนใจพี่ไอ้คอย
อ่าสิไป
เราแม่นคนมักลิ้นสาว
แจ้งข่าวดีเพิ่น
มีแต่เอื้อยคอยนั้นอยู่บ้านห้วยม่วงนั้นนอกใจผัวไปนอนกับคนอื่นเขา
แจ้งข่าวดีเริ่มแจ้งข่าวดีแล้วเลย
เริ่มแจ้งข่าวดีแล้ว
สมมุติเนาะคำว่าสมมุติ
สมมุติเด้แม่นสมมุติ
อีบัวทองนะ
สมมุติว่าเจ้าที่หักษาบ่ปฏิ มา เตะ
หึ
คือเล็กคือลืมก็ได้
เฮ้ยไหวแล้ว
บ่ไหว
อืม
นี่งามไหม
บ่ไหวหยังไอ้เทิด
โทรศัพท์งามแฮะ
เอ่อรุ่นใดเฮ้ยนี่
หน่วยใดก็ได้เนาะ
ข้อยสิเอาเออ
เอารุ่นโทรศัพท์ Apple หรือ
สีขาวหรือสีดำจ้ะนะ
สีขาวก็ได้งามอยู่
อิหยังวะ Samsung อิหยังวะ
สีดำก็งาม
อิหยังวะ อิหยังวะ iFlex บอก
สีทั้งสองสีนี่ก็มักอยู่สีดำสีขาวมันสีนั่นงามอยู่
หรือว่าอิหยังวะลงไปถ่ายรูปใดอยู่วังน้ำนะ กันน้ำนะ
อ๋อโอ้ย
นี่
ตำบักหุ่งหมากกะทิน มันก็หมดตอนนั้นแหละกลมแซ่บตำตอนเที่ยง จะสิกินจำได้เนาะ ตำบักหุ่งกระถิน มีขนมจีนกระปุ้นใส่น้ำโอ้โกยของมักเลยล่ะ
เออไปซื้อกับบุญนะ
ไปซื้ออยู่ใส่
นะ
และเงินมึงอยู่ใส่
อ่านี่
คันมีรถและมีเงินแล้วกูสิไปดอกบัตรทาดผู้
อ่า เราใส่ได้ได้เธอเลยครับว่า
จักมันบ้านธาตุบ่แพทย์
จักแล้วเราเคยไปเนาะไทย
อยู่ใช้น่ะถามว่าบ้านธาตุ
เฮ้อ อย่าสุคิด
อยู่ใช้บ้านธาตุไหนไป
ผู้ทางออกทาสโนผู้
เล่าไปทั่วที่
เอา
บ่แม่นพระธาตุข้างวัดนะ หึ
เจ้าถามไปเดี๋ยวนี้นะเจ้าเห็นไฟอยู่ในโตไฟไตออกไหม
ตีออกบ่
<laughs> อย่าไปว่าว่าได้ไหม
ไตออกไหม
จะว่าได้ซุ่มเสียงเด้อน่ะ
อย่าเว่าในนั้นไอ้เทิดเราเห็นเห็นแนวนั่นอยู่ในสิ่งอยู่ในเราเตะออกได้
ก็ไตออกแล้วใครไตให้มันตายลงผู้ใดเข้าสิ่งเนี่ยนะ
โอ้ย มันจะมีวิชาเข้าสิงเจ้า
กูเห็ดยันหมูปุดพูบอยู่
เออ
ยันหมูหน้า
ยันว่าพงอยู่รักนอนในอู่นั่นน่ะเออ
เออหน้างมใส่คกแล้วกูเห็ดนะ
<laughs> ยันว่ายันว่าพงใส่อู่อยู่รักเอออย่าคิดเออ
บ่ให้คิดให้มันจ่อยอีก
อย่าคิดแม่ใจอีก เห็นดอกนอนคิดอยู่หันนะคิดฮอดผู้บ่าวนะ
เออ บ่เคยคิดฮอดเพราะว่าจักดีบ่
อีพอคอยนั้นเราว่าเอา
มาเจ้าบ่เห็นบ่เทิดเด้ซะ
อีพอคอยตัวไปเมื่อเช้าเนี่ยนะเราว่าเอาเราว่ามันเป็นเด็กน้อยเราว่า
คือกินฮอดบ่เทิดถามหาแต่บ่เทิดซะ
เขาเซิงเล่าละล่าอีเทานะอีพีใหม่ๆนะ
โอ้
เย
ย่ ฮะพี่น้องเอ้ยสบายกันตำมาคุงจักมาคุงตำ
เก็บคุยบ่แพ้ตอนท่าดีกว่า
บ่ทันได้ตำดอก ค่อยสิจบคลิปก่อน หลายนาทีพอสมควรล่ะ
ท่าเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดกันเนาะ
เฮ้ยไปเนาะ
จังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและคอมเมนต์อ่า ตักเตือนหรือว่าแนวบ่ดีพ่อน้องแฝดก็สามารถอ่ายินดีปรับเปลี่ยนพี่น้องเนาะตามคำแนะนำของ เอฟ ซี บอก โอเคพี่น้องก็สำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเว้าบ่ม่วนนวลหูก็ต้องขอโทษขออภัยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ